ผ่าฟันคุดที่โรงพยาบาลหรือคลินิกดีกว่ากัน นัดขอแบ่งออกเป็น 3 อันแล้วกันนะคะ โรงพยาบาลรัฐ โรงพยาบาลเอกชน แล้วก็คลินิกเอกชน จะเลือกทำที่ไหนเนี่ยก็ต้องมองจากหลาย ๆ ปัจจัยนะคะ เดี๋ยวเอาไปทีละข้อแล้วกัน อันแรกแน่นอนนะคะ ราคา โรงพยาบาลรัฐถูกที่สุดค่ะ โรงพยาบาลเอกชนส่วนมากแพงกว่าหรือพอๆกับคลินิกเอกชน เรื่องที่ 2 แพทย์นะคะ เรื่องแพทย์เนี่ยจะพูดค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าเอาพูดคร่าวๆแล้วกัน ถ้าโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยส่วนมากถ้าเป็นที่ไกลๆอาจจะไม่ได้มีหมอเฉพาะทางในการผ่าฟันคุด ก็จะเป็นหมอทั่วไป หมอที่จบทันตกรรมทั่วไปผ่าฟันคุดให้ถามว่าผ่าได้ไหมผ่าได้ค่ะ แต่ว่าความเชี่ยวชาญอาจจะไม่เท่ากัน แต่ส่วนมากโรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลใหญ่ๆที่อยู่ในตัวจังหวัดก็จะมีหมอเฉพาะทางผ่าให้ค่ะ ส่วนโรงพยาบาลเอกชนส่วนมากจะเป็นหมอเฉพาะทางในการผ่าฟันคุดนะคะ ที่คลินิกก็ต้องดูว่าคลินิกเล็กหรือคลินิกใหญ่ค่ะ ถ้าอย่างคลินิกนั้นก็จะเป็นหมอเฉพาะทางในการผ่าให้นะคะ แต่ถ้าคลินิกเล็ก ๆ เลยเนี่ยอาจจะเป็นหมอทั่วไป ถ้าเกิดยากมากๆเขาอาจจะส่งต่อแบบนี้ค่ะ เรื่องต่อมาเรื่องเวลาค่ะ แน่นอนค่ะโรงพยาบาลรัฐบาลราคาค่อนข้างถูกทำให้คิวค่อนข้างยาวบางที่ก็อาจจะรอเป็นเดือนนะคะ ต่อมาโรงพยาบาลเอกชนกับคลินิกทันตกรรมเนี่ยนัทมองว่าคลินิกทันตกรรมก็จะเข้าถึงง่ายกว่าค่ะคิวส่วนมากก็จะสั้นกว่าตัวโรงพยาบาลเอกชนอันนี้ก็อาจจะขึ้นกับช่วงแล้วก็ขึ้นกับโรงพยาบาลขึ้นกับคลินิกอีกนะคะ แต่ว่ายังไงก็คือจะเร็วกว่าโรงพยาบาลรัฐบาลแน่นอนค่ะ ต่อมาเรื่องสุดท้ายที่นัทว่าควรดูคือเรื่องสุขภาพประจำตัวค่ะ ถ้าเรามีโรคประจำตัวควบคุมยังไม่ได้นะคะ แนะนำทำที่โรงพยาบาลค่ะ อาจจะเป็นโรงพยาบาลรัฐ หรือโรงพยาบาลเอกชนที่เรารับการรักษาโรคประจำตัวนั้นๆอยู่ แต่ถ้าโรคประจำตัวของเราควบคุมได้แล้วสอบถามคุณหมอที่รักษาโรคประจำตัวของเราว่าสามารถถอนฟันได้ก็สามารถไปทำตามคลินิกเอกชนได้ค่ะ และถ้าใครอยากมาผ่าฟันคุดที่ทูธลักษ์ก็ยินดีนะคะ มี 2 สาขาค่ะ จะมีคุณหมอเฉพาะทางผ่าฟันคุดเข้าทั้ง 2 สาขาเลยนะคะ สาขาขอนแก่นปากซอยร8สาขากรุงเทพนนท์ติด MRT แยกติวานนท์ทางออก3แนะนำทำนัดกับน้องแอดมินที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ก่อนนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ฟันมีปัญหามาปรึกษาที่ทูธลักษ์กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ